โหคุณแม่ครับที่นี่ปลอดโปร่งมากเลยอะคุณแม่ชอบมากเลยอะแบบร่มกำลังดีมากเลยอะไม่ร้อนด้วย
โอ้ยสบายสบายอย่างนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดมาเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็อยากจะมาชมวิวทะเลก็จะต้องนึกถึงสถานตากอากาศบางปูแต่หลายๆคนเนี่ยไม่เคยรู้จักแล้วก็อาจจะลืมนึกถึงชุมชนเล็กๆชุมชนหนึ่งซึ่งมีวิวสวยไม่แพ้สถานตากอากาศบางปูเลยนะลูกนั่นก็คือที่นี่ชุมชนบ้านคลองตะกก
คุณแม่รู้เรื่องที่นี่เหรอครับ
โอ้โถชุมชนบ้านคลองตะกกเนี่ยตัวแม่เองอะรู้ว่าเขาชื่อชุมชนนี้แต่รายละเอียดเกี่ยวกับชุมชนนี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆแม่ไม่ค่อยรู้หรอกคนที่รู้จริงอยู่ตรงนู้นลูกนั่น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 เหลืองๆอยู่ตรงนั้นนั่นนั่นไปเจอเขาเลยดีกว่าเนี่ยอ่ะมาเร็วเร็วเร็วรีบเรียกเขาเร็ว สนับสนุนโดยดีโดไอซ์ติ๊ก สวัสดีค่ะกูเอกกับพี่ไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยสองคนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นบุคคลสำคัญของชุมชนนี้เล่าให้ฟังหน่อยกูเอกนี่ทำอะไรอยู่ที่ชุมชนคะ
สวัสดีครับ
ผมก็เป็นผู้จัดการร้านอาหารขอบฟ้าลาตะวันครับ
อันนี้ผู้จัดการร้านนะแล้ว
ผมเป็นทีมทำงานอยู่ในพื้นที่ของเทศบาลบางปูครับ
พี่ไม้เนี่ยเขาจะเป็นคนรวบรวมแล้วก็ทำให้ไม่ใช่แค่เฉพาะร้านนี้เท่านั้นคนในชุมชน
โอซิตี้
ในพื้นที่ทั้งหมดครับ
ในพื้นที่ทั้งหมดของชุมชนบ้านคลองตะกกเนี่ยเข้มแข็งกันเขาว่าอย่างนั้นเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เล่าให้ฟังกันสักนิดนึงคือเวลาเราไปกินอาหารร้านอื่นๆนะเนาะมันก็แค่ไปกินอาหารแต่ทำไมถ้าเกิดเรามากินอาหารที่ร้านขอบฟ้าลาตะวันที่ชุมชนเนี้ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ชุมชนคลองตะโกกนะครับถือว่าโชคดีกว่าที่อื่นตรงที่มันมีสะพานยื่นลงทะเลซึ่งมันเป็นของเดิมตั้งแต่เทศบาลบางปูสร้างเป็นสะพานไม้ครับแล้วก็ได้ปรับปรุงมาเป็นสะพานปูนถึงณทุกวันนี้ครับการปรับปรุงภูมิทัศน์ของชุมชนเนี่ยครับก็โดยหลักแล้วคือเป็นชาวบ้านในชุมชนช่วยกันดูแลแล้วก็เรายังมีแรงสนับสนุนจากปปลรุ่น 27 ครับกลุ่มบ้านรัชดาภิเษกล่าสุดที่มาทำ Big Cleaning ให้กับชุมชนในการตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็การปรับปรุงเรื่องไฟสะพานเรื่องราวสะพานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยร้านซ่อมแซมในบางส่วนเช่นว่าทางขึ้นทางลงทาสีให้มันดูใหม่
ชุมชนอื่นแถวนี้ไม่มีเลยเหรอฮะ
มีครับสะพานในของเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยมีอีกหลายชุมชนแต่ชุมชนหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกครับเป็นชุมชนเข้มแข็งซึ่งเรามีร้านอาหารมาสมทบด้วยเนี่ย
อ๋อ
มันทำให้มีอะไรมีชีวิตชีวาในชุมชนได้มากขึ้นครับ
ต้องบอกว่าแถวนี้เนี่ยวิวสวยมากแล้วคนเก่าคนแก่นี่แก่ไหมลูก
ไม่แก่มากนะ
ไม่แก่
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> เห็นบอกว่าเคยมากระโดดน้ำเล่นอยู่ที่ปลายสะพานนี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆแต่ก่อนแถวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ แต่ก่อนเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่เป็นดินมียื่นมาในทะเลแต่ปัจจุบันเนี้ยมันถูกน้ำทะเลกัดเซาะทางเทศบาลก็มาสร้างเขื่อนการกัดเซาะของน้ำทะเลไว้
อ๋อเหรอ
ครับ
ครับ
อ๋อแต่ปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยแต่ก่อนเป็นดิน
เป็นดิน
เป็นดิน
ปัจจุบันเป็นทะเลลุกล้ำเข้ามา
ใช่ครับ
โอ้นี่มันเป็นเกิดจากการที่โลกมันเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆกี่ปีมาแล้วนี่ทะเลลึกเข้าไปต้องหลายเมตรนะเนี่ย
ถูกต้องครับ
ก็เขาก็10 กว่าปีปีนึงก็อย่างน้อยก็เป็นเมตรนะครับ
ปี
เป็นเมตรถ้าเกิดสังเกตดีๆจะมีการทำเขื่อนกันกัดเซาะเป็นระยะระยะแล้วเราจะทำแผนพัฒนาทุกปีครับเพราะเขื่อนอะเวลามันโดนกัด กัดเซาะเนี่ยหินมันก็ไม่มีร่วงเราก็ต้องเอาจับขึ้นมาเรียงใหม่เพื่อเป็นแนวคลื่นป้องกันให้พื้นที่แล้วก็ป้องกันให้ชาวบ้านด้วยครับ
แสดงว่าแถวเนี้ยทั้งกระแสลมกระแสน้ำนี่ถือว่าแรงจัด
แรงครับแรงแรงถือว่าแรง
เพราะฉะนั้นคนในชุมชนเนี่ยจะต้องมั่นคงหนักแน่นแบบนี้แบบนี้ไม่งั้นปลิว เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ ฟังหลายคำแล้วเนี่ยได้ยินคำว่าชุมชนเข้มแข็งความหมายคือยังไงอะฮะ
ครับ คำว่าชุมชนเข้มแข็งเนี่ยคือหนึ่งฮะเรามีร้านอาหารชุมชน ซึ่งเราได้งบมาจาก SML นะฮะคำว่าเข้มแข็งเนี่ยคือเราเอากุ๊กเด็กเสิร์ฟคนล้างจานคนในชุมชนครับมาทำงานอยู่ร้านนี้ แล้วก็ได้เงินเดือนจากร้านนี้ แล้วพอเรามีเงินปันผลที่เยอะขึ้นเนี่ยเราก็แบ่งกลับไปให้กับคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในชุมชนแห่งนี้สามารถเลี้ยงดูแลตัวเองได้เลยครับ
ดีจังเลยอะ เป็นชุมชนเข้มแข็ง
มีทุนการศึกษา มีสนับสนุนวัฒนธรรม วันผู้สูงอายุ วันลอยกระทง วันออกพรรษาเข้าพรรษา เรามีเงินตรงนี้สนับสนุนในชุมชนทั้งหมดครับ
เอ้ยก็เรียกว่าชุมชนนี้ถ้าเกิดเราเรียนหนังสือเติบโตที่นี่ไม่จำเป็นจะต้องไปหางานที่อื่นก็ได้นะ
ใช่ครับ
ต้องครับ
Work ที่นี่เลยใช่โอ้โห born กับ work ที่นี่เลย
ทำงานใน อยู่ที่นี่เลยเอ้ยดีมากเลยอ่ะอยากรู้จังเลยชุมชนนี้เพิ่งมีหรือว่ามีมานานแล้วแล้วอาหารของชุมชนเขารสชาติเป็นยังไงเอ้ยพูดถึงอาหารชักหิวเหมือนกัน
หิวแล้วครับ
หิวไหมลูก
หิวมากเลยครับ
ลูกไม่มีสิทธิ์หิวลูกต้องทำอาหารให้แม่กิน
ได้ครับ
ฝากหน่อยได้ไหมฮะ
ครับผม
ไปสืบดูซิว่าในครัวเขามีสูตรอาหารอะไรอร่อยทำมาให้แม่กินเข้าใจไหมลูก
ได้ครับ
โอเคนะเดี๋ยวฝากลูกไปทำอาหารแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนั้นต่อดีกว่าไปทำอาหารนะครับ
ครับ ครับ
ไป
มาครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคุณพี่สมยศนะครับวันนี้เราทำอะไรบ้างครับ
ครับผม หอยลอดผัดฉ่าครับจากทะเลครับสดๆ
ทะเลอันนี้เลยเหรอครับ
ครับผม
ทำเลยครับเดี๋ยวผมช่วยนะครับผมช่วยครับ
ได้ครับได้ได้ใส่น้ำมันนะครับ
ใช่อันนี้เหรอครับอ๋อโอเคอันนี้ใช่ไหมหอยที่จับจากที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับครับ
อันนี้ไปจับแบบทุกเมื่อเช้าเลยเหรอครับกี่โมงอะครับประมาณนะ
ครับ ครับผม ตี 5เขาก็ออกแล้วครับ
ตี 5เลยเหรอครับ
นะครับผม
โอ้โห ร้านนี้เปิดแบบกี่ปีแล้วอะครับ
ครับอันนี้10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีเลยเหรอครับ
ครับผม
จริงๆครับพี่วิวสวยมากเลยอะครับชอบมากเลยวิวอันนี้อ่าครับครับ
ครับผม ครับผมใส่กระชายนะครับ
ครับ อืมอันนี้แบบ signature ที่นี่เลยไหมครับ dish นี้อะ
ครับครับที่นี่เลยครับ
แต่ว่ามี
ใส่
บางครั้งมีแบบน้ำขึ้นไหมอะน้ำอันเนี้ยมีปัญหาอะไรไหมครับ
นะ ขึ้นไม่เยอะครับขึ้นแค่ครึ่งครึ่งเดียวครับ
ขึ้นแค่อย่างนี้อ๋อ
ครับผม
โอเคโอเคโอเคทำแป๊บเดียวเสร็จตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับสุก ครับเสร็จแล้วครับโอเคเสร็จแล้วนะครับไปรอดผัดชา
ครับ โอ้โหอันนี้ทำแป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ
ครับผม
ไม่ถึง5 นาทีเลยนะอันนี้ครับโอ้โหเร็วมากเลยครับ
ครับผม เพราะ ผัดนานจะเหนียวครับ
โอ้โหน่ากินมากเลยอะทำแป๊บเดียว5
ครับ
นาทีอันนี้กินกับข้าวใช่ไหมครับ
ครับกินกับข้าวครับ
หอมมากเลยอะ
ครับ
ไปกินเลยก็ได้ครับ
อ้าวกินเลยเอาโอเค
ก่อนจะไปดูอาหารอร่อยๆกันต่อนะครับผมอย่าลืมครับผมเรื่องแซ่บๆในลมเล่นไฟพุธพฤหัสนี้ครับผม
ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AWL Royal Jelly Plus ภูมิใจนำเสนอกูเอกเมื่อกี้ลูกชู่ทำจริงป่ะฮะ
ผมทำนะครับ
จริงครับใช่ช่วยไปทำในครัวเลยครับ
ตอนแรก
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะเราก็ยังอยู่ในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเทศกาลหรือเป็นซีซั่นของ 1,000 บาทมีทอน
ครับ
อาหารที่เราพาไปรับประทานพาไปกินเนี่ยราคากำลังดีต้องบอกว่าเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้แล้วได้กินของดีๆของอร่อยด้วยโอ้ยบนโต๊ะแล้วนี่
เริ่มจากอันไหนดีครับ
มีอาหารกี่ชนิดนะคะกูเอก
ถ้าเป็นปลามี2ชนิดและมีหอยและก็ต้มยำทั้งหมดประมาณ5ชนิดครับ
อันนี้จริงๆเหรอ 1,000 บาทมีทอนนะ
มีครับเนี่ย
เห็นบอกหอยนี่หอยนำเข้า
ใช่ฮะหอยนำเข้ามาหอยบ้านเราเนี่ยก็ต้องมาจากที่ดอนหอยหลอดที่เดียวครับ
เมนูเด็ดของร้านนี้เลยอ่ะเอาปลากระบอกแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ปลากระบอกทอดราดพริก
กี่ตัวฮะ
อย่างน้อยก็คือ6ตัวปกติเนี่ยปลากระบอกเนี่ยฮะประมาณ6-7ตัวโลเราก็ให้1กิโลเลย
จานละเท่าไหร่คะ
อันนี้160 บาทครับ
ว้ย เรามาชิมดูรสชาติความอร่อยอ่ะลูกกินอะไรก่อนดีแม่จะกินหอยของชู่อร่อยไหมอะชู่
อร่อยนะครับอร่อยอร่อยอร่อย
ปกติแล้วถ้าเกิดเชฟไม่ได้เป็นน้องชู่นี่ใครเป็นเชฟบ้างคะ
ก็คนในชุมชนนะครับบุคลากรในร้านเนี่ยทั้งหมดก็เป็นคนของชุมชนเราก็จ้างงานมารายได้เนี่ยก็จะแบ่งปันให้กับคนที่มาทำงาน
ร้านนี้มีกี่เมนูนะครับ
ก็เป็นร้อยฮะเป็นร้อยเมนู
เป็นร้อยเมนู
เหรอ
ครับ
เลยเหรอครับ
คืออยากที่เน้นให้คุณท็อปดูก็คือเป็นวัตถุดิบที่เราทางร้านเนี่ยรับซื้อจากชาวบ้านมาจริงๆครับ
กินให้
อันนี้คือเมนู
กุ้งผัดผงกะหรี่เป็นกุ้งขาวที่ชาวบ้านหามาเหมือนกัน
เป็นกุ้งขาวธรรมชาติ
ครับ
ไม่ใช่อะไรบ้างครับผมคิดว่ามันเผ็ดหรือว่าไม่เผ็ดเลยอ่ะ
ผงกะหรี่เขาหอมมากเลยอ่ะ
อืมอร่อยอร่อย
อันนี้เป็นกุ้งขาวแล้วเนื้อหวานหนึบสดๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่กุ้งสดๆฮะแล้วก็รับซื้อจากชาวบ้านที่ไปหามาครับ
ไปกินที่เมนูนี้อ่ะไปลูกเอาอันนี้ก็เป็นปลากระบอก
ครับเป็นกระบอกทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม จานนี้เท่าไหร่ฮะ
ก็160 บาทเหมือนกันครับ
160 160 300เท่าไหร่นะพ่อ
โห
พ่อสมองที320โต๊ะข้างคุณพ่อโต๊ะข้างบอก320พ่อทดไว้นะแล้วอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบบางคนบอกว่าว่างงานนะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำอาหารได้ดีสามารถเข้ามาสมัครงานได้
320
ใช่ครับถ้ามีว่างหรือพนักงานคนใดหยุดไปก็จะมาปฏิบัติหน้าที่แทนได้
โอ้ก็ต้องบอกว่าคนในชุมชนนะมาร่วมกันที่ร้านนี้นี่ประมาณกี่ครอบครัวฮะ
ก็ถ้านับแล้วก็ประมาณ10 กว่าครอบครัวเพราะพนักงานก็ประมาณ13-14 ท่านที่นั่น
อันนี้เฉพาะว่าชุมชนเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็ทำงานที่นี่แต่ก็มีคนในชุมชนนอกเหนือจากทำงานที่นี่ก็คือไปทำประมง
ครับผม ครับ
เอาของเอาวัตถุดิบมาขายแล้วมีการสร้างงานอะไรตรงไหนเพิ่มอีกฮะ
มาถึงมาขายครับ ก็เวลาที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ทำพวกวัตถุดิบแปรรูปต่างๆปลากระบอกถ้าเหลือได้ปริมาณมากๆก็มาทำเป็นปลากระบอกตากแห้งปลาต่างๆเนี่ยหรือกุ้งสดๆก็มีขายทำกุ้งหวานมั่งมาจำหน่ายที่บริเวณร้านนะครับ
ใครอยากจะทำอะไรก็ทำได้
คือเราก็เปิดโอเพนให้ชาวบ้านได้เข้ามาขายให้ชาวบ้านได้มีรายได้
ก็ผมอยากรู้ว่าลูกค้ามาลูกค้าว่ายน้ำได้ไหม
น้ำที่นี่มันเป็นน้ำแบบทะเลมันไม่ได้เป็นทะเลมันไม่ได้เป็นหาดทรายมันเป็นส่วนใหญ่เป็นทะเลโคลนแต่ก็มีเล่นน้ำมากแต่ว่ามันก็เป็นโคลนนะมันก็ต้องขึ้นมาทำความสะอาดตัวมากมาเก่า
ตอนสมัยพี่เป็นวัยรุ่นนี่เล่นน้ำได้เลยไหม
เล่นได้เลยครับ
คือไม่ได้เป็นโคลนอย่างนี้พี่อยู่ลึกกว่านี้
ใช่ฮะอยู่ลึกกว่านี้
เนาะปัจจุบันนี้อะไรก็อุ๊ยนี่ลืมบอกเลยปลากระบอกนี่สดมากๆเนื้อแบบว่าเนาะ
ใช่ใช่ผมชอบกินปลาอย่างเงี้ยเพราะ แบบคุณแม่
จะบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยรสชาติเนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นลักษณะเหมือนแบบพื้นบ้านอ่ะ
ชอบกระเทียมอันเนี้ย
ครับ
มัน traditional Thai เลยอะครับ
เขาบอกว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งเป็นชุมชนที่พึ่งตัวเองได้ไอ้คำว่าพึ่งตัวเองได้นี่เราพึ่งได้ยังไงฮะ
ครับ คือจากการที่ประกอบการร้านเนี่ยมันก็มีผลกำไรเกิดขึ้นผลกำไรเนี่ยเมื่อสิ้นถึง10 ปีปุ๊บเนี่ยคณะกรรมการก็จะแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยส่งคืนให้กับชาวบ้านเป็นทุนให้กับแต่ละครอบครัวบ้านโดยจ่ายเป็นรายหัวเป็นผลกำไรจ่ายให้คืนกับชุมชนแล้วก็มีทุนการศึกษาจัดงานประจำปีไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์งานวันเด็กโดยให้ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วม
คือก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเห็นบอกว่าได้รับเงินน่ะเป็นเงินกองทุนเพื่อจะทำให้กองทุนนี้เป็นกองทุนของชุมชนเขาเรียกว่ากองทุนชุมชนพอเพียง
ครับ พอเพียงครับผม
ได้กันเหมือนกันทุกชุมชนไหมฮะแถวนี้
ได้ครับได้ทุกชุมชนเลย
ได้มาเท่าไหร่รวมเริ่มต้น
300,000 บาทเราก็เลยมีมติประชุมกันโดยมีท่านประธานก็คือคุณบัญญัติ นิ่มสิริวังโสก็ทำมติกันว่าเราจะทำอะไรดีเพื่อให้เงิน 300,000 เนี่ยยังคงอยู่และสามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆก็เลยมีมติว่าทำเป็นร้านอาหารเพื่อต่อยอดให้เงินเนี้ยได้เกิดงอกเงยขึ้นมาก็เปิดรับสมัครโดยให้แต่ละคนใครมีฝีมือก็มาทำอาหารใครไม่มีฝีมือหน่อยก็ทำหน้าที่เสิร์ฟบ้างล้างจานบ้างทำปลาบ้างลักษณะนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจนะโยเวลี่กูดไหมกินอาหารอร่อยแล้วยังมีเรื่องราวต่างๆด้วยนะอันนี้เป็นอะไรฮะต้มยำอะไรคะ
Very good เลยนะ
ต้มยำปลาเก๋าครับอันนี้เราให้ชุมชนหามาครับคนที่ชุมชนเนี่ยเป็นคนหามาจะเป็นปลาสด
เท่าไหร่ฮะเนี่ยอันนี้จานนี้
160 บาทครับ <laughs> ลมแรง
เข้มข้นนะคุณแม่
อร่อยเนาะ
แค่กินได้
หมดโต๊ะนี้ได้ตังทอนมาอีก230 บาทเมนูเด็ดของที่นี่นอกจากที่เราเห็นบนโต๊ะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็มีปลากระพงทอดน้ำปลา
กระพงทอดน้ำปลาตัวละเท่าไหร่ฮะ
ตัวละ350 บาทครับ
หอมมากเลย
มากินอาหารที่นี่นะสิ่งที่เราบอกว่ามันคุ้มค่าเนี่ยมันคือเรื่องราวที่เราได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอาหารที่เรากินอร่อยวัตถุดิบที่มันสดใหม่เนี่ยมาจากความตั้งอกตั้งใจและมาจากความสามัคคีของชุมชนเนาะ
อืม
ครับ
สิ่งที่ได้ประโยชน์สูงสุดเมื่อเวลาที่ชุมชนเข้มแข็งสามัคคีกันก็คือคนในชุมชนก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีทั่วถึงอ่ะ
ครับผม
บรรยากาศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะบอกว่ารับลมทะเล
สวยมากเลยอะมันไม่ร้อนเลยนะคุณแม่ผมคิดว่ามันร้อนมากแต่ว่าไม่ร้อนเลยอะแบบกินอาหารเผ็ดๆอะกับลมอย่างนี้กับวิวอย่างเงี้ยมันสนุกอะแบบ feeling สบาย peaceful เลย
สบาย อ่ะตอนนี้เราได้ชิมอาหารอร่อยของชุมชนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์ของชุมชนกันเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยลงมือทำกันเองผลิตภัณฑ์ของเขามีอะไรบ้างช่วงหน้าค่ะ
ออกมาอย่างนี้ก็ดีนะคุณแม่อากาศแบบดีมากเลยอะไม่ฝนตก่ไม่ร้อนไม่ร้อน
ใช วันนี้อากาศดีจริงๆแต่ปกติช่วงนี้ต้องบอกเลยนะอากาศแปรปรวนลูกบางคนนี่บ่นว่าแพ้อากาศกันบ้างอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าต้องเริ่มดูแลสุขภาพกันหน่อยแล้วกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AWL Royal Jelly Plus อันนี้เนี่ยเป็นนมผึ้งแท้นำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียนะอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในนมผึ้งมีสารอาหารที่มีประโยชน์ไม่ต้องลังเลสามารถกดไปดูรายละเอียดได้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร AWL Royal Jelly Plus ค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำ
สำราญ
โอ้โห
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดี <laughs> คุณนะทำไมดีลาคุณดีจังเลย
ก็อยู่ในงานลิ้นติดโปรแฟร์67อิ่มหนำสำราญค่ะ
ครับซึ่งจัดตั้งแต่วันที่ 17 จนถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 67 นั่นเองครับ
ค่ะ
ที่ชั้น LG Terminal 21 พระราม 3 ครับ
วันนี้ค่ะก็แก๊ปร่วมกับน้องเจิ้นค่ะไปเป็นตัวแทนในการชิมร้านอร่อย
ใช่ฮะ บอกเลยนู่นร้านนู้นโอ้โหหอมมากเลยพี่แก้วเราต้องไปแล้วแหละเราไปแล้วแหละ
อุ้ ยน่ากินมากรอด้วย
ครับแล้วตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านรัชดาลุยสวนนะครับ
ค่ะต้องบอกเลยว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านโปรดของคนชอบกินผักแล้วก็ชอบที่มีไส้เยอะๆแน่นๆเต็มปากเต็มคำเพราะว่าเขามีให้เลือกถึง9ไส้ด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นหมูสับหมูยอไส้กรอกปูอัดกุ้งปลาหมึกเห็ดหอมสาหร่ายเต้าหู้ผักสด
บอกก่อนนะคะว่าผักที่ใช้เนี่ยเขาใช้จากฟาร์มปลอดสารพิษนะคะแล้วก็พิเศษนะคะน้ำจิ้ม
ครับผม 4รสชาติด้วยกันนะครับ
โอ้ ร้านนี้นะคะยังมีเมี่ยงปลาทูแป้งไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะคะกินแล้วดีต่อสุขภาพ ซึ่งดีมาก
ดีไหม นี่คุณผู้ชม
อร่อยมาก
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนที
น่ากินมากโอ้โห
เดี๋ยวดู
เฮ้ย
คุณแม่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ย my god
25 บอกเลยครับว่าเป็นสูตรต้นตำรับนะครับทำใหม่วันต่อวันและจุดเด่นคือใช้กะทิสดๆคั้นเสร็จแล้วนำมาเคี่ยวเราจะทำให้หอมสะอาดสดใหม่นั่นเองครับ
ทำไม โอ้โหที่สำคัญนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าข้าวหลามร้านนี้นะคะทำใหม่ขายวันต่อวันค่ะขายไม่หมดก็คือทิ้งเลย
ข้าวต้มมัด20 บาทว่าถูกแล้วคุณดูนี่ข้าวเหนียวปิ้งอัญชันไส้กล้วย10 บาท
แล้วจุดเด่นเขานะข้าวต้มมันมัดใหญ่นะคะเหนียวหนึบหนับนะคะไส้กล้วยถั่วดำแบบพี่เจิ้ม
บอกแล้วคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะอร่อยแบบพวกเรานะฮะอย่าลืมครับมาที่งานลิ้นติดโปรแฟร์67อิ่มหนำสำราญครับ
10 วันเต็มค่ะตั้งแต่วันที่ 17 จนถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 นี้นะคะที่ชั้น LG Terminal 21 พระราม
3
อร่อยแน่นอนค่ะกินต่อดีกว่า
ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้รวบรวมผู้ประกอบการไทยมาแสดงศักยภาพสินค้าไทยคุณภาพดีมาตรฐานส่งออกมากกว่า 200 รายณงานแสดงสินค้าส่งออกของไทย Bangkok Shopping Sales ภายในงานมีสินค้าซอฟต์พาวเวอร์มากมาย สินค้าโอท็อปวิสาหกิจชุมชน จากทั่วภูมิภาคของไทย เสื้อผ้าส่งออก เครื่องประดับ อัญมณี ไข่มุกแท้ ผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง กระเป๋าเดินทาง ของตกแต่งบ้าน อาหาร ขนมของฝากขึ้นชื่อ ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวไทย และต่างประเทศ งาน Bangkok Shopping Sales จะจัดขึ้นในวันที่ 10-19 พฤษภาคม 2567 ณ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญา งานดีๆ แบบนี้พลาดไม่ได้
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ อ๋อนี่ไงมาดามสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
มาดามชื่ออะไรคะ
ป้าบุญช่วย
ป้าบุญช่วยนะป้าบุญช่วยที่เป็นคนทำเขาเรียกว่าของพื้นบ้านเป็นอะไรอะครับ
ว่า เป็นปลาแดดเดียวปลาเค็มแดดเดียว
อันนี้เป็นของฝาก
ของฝากครับเป็นของที่ชาวบ้านทำเองแล้วก็
เหรอคะ
อืม
ให้กับแขกที่มาร้านบ้างมาทานอาหารได้ซื้อฝากกลับบ้าน
แบบทำลายเมนูที่บ้านเหรอ
ครับผม
มีอะไรบ้างคะ
มีปลากระบอกแดดเดียวแล้วก็ปลากดปลากุเลาตากแห้งครับ
แล้วเราต้องเอาไปทำเค็มไหมคะ อ๋อเหรอทอดได้เลยปลากุเลาเวรี่อร่อยอันนี้ปู
ให้พูดตายยังอะ
ถ้าหนูซื้อเนี่ย
ยังครับเป็น
ยังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตายครับ
ถ้าหนูซื้อนะแล้วปล่อยเขายังจะไปออกไข่ได้ไหมเขายังมีชีวิตต่อได้ไหม
กลัวกลัว
ได้ครับ
หนูเหมาเอาหมดเอาไปปล่อยทะเลให้หมดปล่อยตรงนี้แล้วป้าอย่าจับมาใหม่ล่ะ ป้าจ๋าแล้วนี่เขาเรียกอะไรจ๊ะ กุ้งหวานเนาะกุ้งหวานเหมือนเนื้อสวรรค์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ป้าแกจะเคี่ยวน้ำตาลให้แห้ง
ถ้าชิมแล้วชอบซื้อถ้าชิมแล้วไม่ชอบคืน
คืน
โอ้โห
<laughs> ป้าให้ชิมฟรี
ป้าสปอร์ตเนาะแต่นั้นน้ำเสียงดูด่า
<laughs>
อุ้ยกุ้งเขาตัวใหญ่ๆนี่กุ้งขาวเหรอจ๊ะป้าจ๋า
กุ้งทะเลนะครับ
ลองลูกลองลูกลองดูไหม try เขามีความหวานแบบหวานอร่อยจริงๆอันนี้เป็นของฝากของชุมชนนะคะต้องบอกว่าป้าจ๋าป้าขายของฝากที่ชุมชนนี้นานหรือยัง
ฮะ ครับ อย่างที่เรียนให้คุณซอฟทราบครับว่ามีร้านเนี่ยจะ นักท่องเที่ยวแขกลูกค้าก็เข้ามาก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้เกิดพวกนี้ได้
มีรายได้
ครับ
อ่ะ
อย่างนี้กล่องเท่าไหร่คะ เอาซื้อ
50
มาทานอาหารที่ชุมชนนี้รู้สึกเบิกบานใจนะคะแล้วรู้สึกว่าเราได้มีส่วนหนึ่งในการทำให้ชุมชนนี้เขาเข้มแข็งต้องบอกว่าเชิญชวนเลยนะคะเราที่อยู่ที่อื่นๆนะแล้วอยากจะมาดูตัวอย่างของชุมชนเข้มแข็งมาที่นี่เลยนะคะชุมชนพอเพียงคลองตะกกร้านขอบฟ้าลาตะวันแจ้งพิกัดกันซะหน่อยค่ะว่าวิธีสังเกตมายังไงบ้าง
ครับ ตลาด ร้านเราอยู่ถนนสุขุมวิทนะฮะกม.ที่47ก่อนถึงคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเลี้ยวขวาเข้าซอยได้เลย
แล้วหน้าปากซอยเขียนว่าอะไรฮะ
เทศบาลบางปู126ครับ 0899988062 ครับร้านเราฮะหยุดทุกวันจันทร์เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มครับผม
หยุดเฉพาะวันจันทร์วันเดียวนะคะวันนี้หนูขอซื้อปูนะป้าช่วยจ๋าเดี๋ยวหนูเอาไปปล่อยนะเป็นปูไข่นะคะเดี๋ยวเราไปปล่อยปูด้วยกันคุณผู้ชม
ครับผม ครับผม
แล้วปูไข่นี่เดี๋ยวออกลูกออกหลานมาก็เดี๋ยวชาวชุมชนค่อยจับมาขายใหม่นะ
ก็ มาชวน จะมาใหม่ครับผมขอบคุณมากครับคุณต๊อบ
โอเค ได้ค่ะยินดีค่ะ เอาละเดี๋ยววันนี้นะคะเราได้มาเที่ยวชุมชนคลองตะกกแล้วเพราะฉะนั้นเราได้กินอาหารทะเลสดๆเราก็เลยซื้อปูไข่
ครับ
แล้วก็จะปล่อยคืนลงไปในทะเลนะคะเผื่อว่าชาวชุมชนน่ะจะได้ลูกๆปูเนี้ยนะเอาไปเลี้ยงเอาไปทำมาหากินต่อเนาะงั้นเดี๋ยวเราปล่อยปูนะแล้วก็ส่งบุญให้คุณผู้ชมด้วยวันนี้ลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีนะคะคุณผู้ชม
ยบ๊ายบายสวัสดีครับ